สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันเช่นเคยครับในรายวิชาสุขศึกษาครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้เป็นเรื่องของการเล่นเกมหรรษาครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันเลยครับ เกมครับเป็นการเล่นวิธีหนึ่งที่มีกฎกติกาและวิธีเล่นที่ไม่ยากครับ การเล่นเกมมีประโยชน์ต่อสุขภาพของคนเรานะครับ ในการเล่นเกมทุกครั้งนักเรียนควร คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ขณะเล่นเกมโดยมีการปฏิบัติดังต่อไปนี้ครับ ข้อควรคำนึงในการเล่นเกมให้ปลอดภัยครับ ตาม Mind Mapping ครับ จากข้างบนซ้ายสุดก็คือปฏิบัติตามกฎ ระเบียบกติกาและคำแนะนำของครูผู้ที่สอนครับ ต่อไปก็คือทางขวามือครับ ตรวจสอบสนามและอุปกรณ์ก่อนเล่นเกมนะครับ ต่อไปครับ ไม่แกล้งกันขณะเล่นเกม นะครับ อบอุ่นร่างกายก่อนเล่นเกม ต่อไปก็คือไม่เล่นเกมที่อาจทำให้เกิดอันตรายครับ อันนี้คือข้อควรที่เราต้องคำนึงก่อน การเล่นเกม เพื่อเราจะไม่ได้รับความ อันตรายนะครับ กับตัวเราเอง เกมเบ็ดเตล็ดครับ เกมเบ็ดเตล็ดมีมากมายหลายเกม ซึ่งในบทบาทจะแนะนำเกมดังนี้ครับ ตามรูปภาพ นะครับ ในจอก็คือเกมเรือครับ นี่คือลักษณะของ ฝ่ายแต่ละฝ่ายมีทั้งหมด2ฝ่ายครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นพร้อมกันครับ ข้อที่1ให้ผู้เล่นเข้าแถวหน้ากระดานเป็น2แถว และแต่ละแถวยืนห่างกันประมาณ2เมตรครับ หันหน้าเข้าหากันนะครับ ต่อไปดูรูปภาพไปพร้อมกันนะครับ ข้อที่2ให้ผู้เล่น แถว1เล่นเป็นรถนะครับ และให้อีกแถวหนึ่งเล่นเป็นเรือนะครับ ให้หลังแถวแต่ละแถวมีเขตปลอดภัย แล้วเลือกตัวแทนคนหนึ่งเป็นผู้ออกคำสั่งนะครับ ต่อไปข้อที่3ครับ เมื่อได้ยินคำสั่งเรียกชื่อฝ่ายที่ถูกเรียกชื่อนะครับ จะต้องรีบ วิ่งไปแตะฝ่ายตรงข้ามมาเป็นเฉลยครับ ต่อไปดูข้อที่4เลยครับ ฝ่ายที่ถูกไล่เตะต้องหนีเข้าเขตปลอดภัยของตน ฝ่ายใด แตะฝ่ายตรงข้ามกลับมาเป็นเฉลยได้มากกว่า ถือว่าเป็นฝ่ายที่ชนะไปครับ ตามรูปภาพเลยครับ ต่อครับ เกมลูกบอลพิษนะครับ ข้อที่1ให้ผู้เล่นยืนเข้าแถวเป็นรูปวงกลม โดยห่างกันประมาณ6ช่วงแขนครับ แล้วเลือกตัวแทนเป็นผู้ออกคำสั่งมา1คนนะครับ ต่อไปดูข้อที่2ครับ เริ่มเล่นโดยเลือกผู้เล่น1คน ให้ถือลูกบอลไว้แล้วส่งต่อไปทางขวามือ ถ้าใครทำลูกบอลตกให้เก็บ ขึ้นมาแล้วรีบส่งต่อครับ ต่อไปข้อที่3ครับ เมื่อได้ยินคำสั่งหยุด ให้หยุดส่งลูกบอลทันทีครับ ต่อไป ข้อที่4เลยครับ ถ้าลูกบอลอยู่ในมือใครคนนั้นต้องออกจากการเล่นนะครับ ตามลักษณะรูปภาพครับ ต่อไปเป็นใบงานครับ คำชี้แจงตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องครับ ข้อที่1ข้อควรคำนึงในการเล่นเกมให้ปลอดภัยมีอะไรบ้างครับ ให้นักเรียนตอบมาครับ ต่อไปข้อที่2ครับ เกมลูกบอลพิษ มีวิธีการเล่นอย่างไรครับ ตอบมาครับ ต่อไปข้อที่3ครับการเล่นเกมมีประโยชน์อย่างไรครับ ตอบมาเช่นเดียวกันครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงาน ดูแลสุขภาพด้วยครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ